ครับก็สวัสดีนะครับ พี่น้องเสรีภาพทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะอัดแต่เสียงนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระธรรมที่มาถึงพวกเรานั้นในวัน จันทร์ที่14เดือนธันวาคมนะครับ ก็เป็นสดุดีบทที่8ในสดุดีบทที่8นั้นเนี่ย ก็เป็น สดุดีที่สั้นๆมีเพียง9ข้อด้วยกัน แต่หัวข้อที่ผมอยากจะนำให้พวกเรามาคิดด้วยกันนั้นก็คือ อยู่ใน นะคำพูดในข้อที่4ที่ว่ามนุษย์เป็นผู้ใด จุดจุดจุด พี่น้องครับมนุษย์เป็นผู้ใดนั้นเป็นคำอุทานที่ผู้เขียน ได้อุทาน บรรยายถึงความรู้สึกออกมาแล้ว ท่านเองผู้เขียนก็พูดถึง มีอยู่3สิ่งที่ท่านพูดต่อไป ซึ่งเป็น คำตอบที่ สะท้อนให้เห็นผู้เขียนว่าทำไม ผู้เขียนจึงมีอารมณ์ความรู้สึกถึงอัศจรรย์ใจถึง นะครับ เรื่องของมนุษย์ ที่พระเจ้าให้ความสนใจ นะดูแลเอาใจใส่ เลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดนะครับ มีอยู่3ประการด้วยกัน3ข้อ <coughs> ข้อที่1ประการที่1พระองค์ทรงสร้าง มนุษย์นะครับตามพระฉาย อยู่ในข้อที่5นะครับในข้อที่5บอกกับพวกเราบอกว่าพระองค์ทรงสร้างเขา นะครับ ก็ ให้ต่ำกว่าพระองค์หรือบางครั้งพระคัมภีร์ใช้คำว่าทูตสวรรค์หน่อยหนึ่ง พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาถ้าเราดูในปฐมกาล ก็สร้างขึ้นมาแตกต่างกับสัตว์ นั่นก็คือพระเจ้าสร้างขึ้นมาตามแบบพระฉายของพระเจ้าหรือแบบอย่างคุณลักษณะทางศีลธรรม ที่เหมือนพระเจ้าไม่ใช่ในลักษณะที่รูปร่างหน้าตานะครับ ดังนั้นเนี่ยมนุษย์จึงถูกสร้างขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือการวิวัฒนาการมาจากสัตว์ หรือลิง นะหรือมนุษย์วานร อันนั้นเป็นการที่เท่ากับลดมาตรฐาน คุณค่าของมนุษย์เพราะฉะนั้น การที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามแบบพระฉายจึงทำให้มนุษย์มีคุณค่า เพราะฉะนั้นคุณค่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ที่รูปร่าง คุณสมบัติข้างนอกการศึกษาสีผิว เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ แต่ อยู่ที่ พระฉายหรือวิญญาณจิตที่พระเจ้าสร้างและใส่ไว้ภายในมนุษย์ ประการที่สองครับ พระเจ้าทรงสวมศักดิ์ศรีและอำนาจให้กับมนุษย์ มนุษย์นี้เป็นผู้ที่วิเศษจริงๆที่พระเจ้าให้ศักดิ์ศรี แล้วสง่าราศี และอำนาจนี้หมายถึงอยู่ในข้อที่5นะทรงสวมศักดิ์ศรีและอำนาจให้แก่เขา อันนี้หมายถึง มนุษย์ก่อนทำบาปนะครับ แต่เมื่อมนุษย์หลังทำบาปอำนาจนั้นที่พระเจ้าให้ ก็ถูกโอนย้ายไป อยู่ใครครับอยู่กับซาตานแทนเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงอยู่ใต้อำนาจของซาตาน นะ มนุษย์นั้นเป็นผู้ที่มีศักดิ์ศรีพระฉายของพระเจ้า มีอำนาจของพระเจ้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระฉายาของพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นนะครับ พวกเรา เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้ว พระเจ้าได้ทรงทำไมครับสร้างศักดิ์ศรีหรือสง่าราศี หรือพระสิริหรือพระฉายของพระเจ้าพระลักษณะเหมือนของพระเจ้า หรือฟื้นกลับคืนขึ้นมาแต่เป็นขบวนการที่กระทำอย่างต่อเนื่องต้องใช้เวลา และพวกเราจริงๆคริสเตียนเราเป็นบุตรของพระเจ้า เรามีอำนาจนะครับอำนาจในการโดยผ่านทางคำอธิษฐานของพวกเรา ประการที่3ครับพระเจ้าทรงมอบ การครอบครองให้กับมนุษย์หรือภารกิจให้กับมนุษย์ ในข้อที่6นั่นก็คือทรงปกครองผลงานของพระองค์คือสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ก่อนที่มนุษย์ล้มลงในบาป พระเจ้าให้กับเขาครอบครอง นะนกในอากาศ สัตว์บนพื้นดินและถ้าน้ำ สัตว์ที่อยู่ในน้ำ ทั้งหมดมนุษย์เป็นเจ้าโลกนั่นเอง แต่น่าเสียดายเพราะมนุษย์ทำบาปก็ ทำให้มนุษย์ถูกสูญเสีย อำนาจศักดิ์ศรีและการครอบครองโลกนี้ไปให้กับซาตานแทนแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าส่งพระเยซูมา พระองค์ทรงตายไถ่โทษบาปแล้วพระองค์จะคืนอำนาจนั้นให้กับพวกเราอย่างครบถ้วนวันหนึ่งในอนาคต ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีครับ